สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับพบกับผมเต่านินจาครับ ทาง SSK TV หนังสือพิมพ์สกิดข่าวและมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้เราพบกัน วันจันทร์ที่ 29 กันยายน 2568 นะฮะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสิ้นเดือน กันยายนแล้วนะเข้าสู่เดือน ตุลา เขาบอกว่าจะเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆเรื่องหลายๆราวนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมจะนำ พ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ ด้วยความข้องใจ และก็สงสัย จากการติดตามเรื่องราวจากการติดตามข่าวและจากการ ประเมินสถานการณ์รวมทั้งการที่ได้ ข้อมูลลึกๆหลายๆด้านมา เกี่ยวกับเรื่องของประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดินไทยเกี่ยวกับเรื่องของชายแดนเขมร เพราะตรงนี้เนี่ยสำคัญมากครับ ผมไม่เห็นว่ามีนักการเมืองคนใดออกมาเคลื่อนไหว นะฮะร่วมกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในทุกๆกรณี นะครับ ไม่มีนักการเมืองทั้งที่เป็นรัฐบาลอยู่ในปัจจุบันเป็นสสในปัจจุบัน หรือนักการเมืองพรรคการเมืองพรรคเล็กพรรคใหญ่ ที่อยากจะเข้ามา เป็นสสเป็นนักการเมือง ได้ออกมาเคลื่อนไหว นะแก้ไขปัญหาหรือช่วยเปิดโปงพฤติกรรมชั่ว ของนักการเมืองของข้าราชการ ของเจ้าหน้าที่รัฐ ในการขายชาติขายแผ่นดินไม่มีเลย ดังนั้นกับผมเต่านินจาในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งนะ ในฐานะที่เป็นกลุ่มพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ นะและก็ในฐานะที่เราทำงานช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นไทยใหญ่เป็นกะเหรี่ยงเป็นมอญเป็นม้งเป็นเย้าเป็น อาคาไทยลื้อไทยยองไทยดำนะ ต่างๆเหล่านี้เนี่ย นะครับเรายืนเคียงข้างมาตลอด และเราได้ต่อสู้ช่วยเหลือเรื่องของสิทธิเรื่องบัตรเรื่องใบ เรื่องอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะ นะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราแปลกใจก็คือว่า คนที่อยากเป็นนักการเมือง ไม่เคยที่จะสนใจนั่นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า คนเหล่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพ เขาไม่ได้จริงใจกับประชาชนไม่ได้จริงใจกับประเทศชาติแต่เขาจริงใจที่เขาอยากได้อำนาจเท่านั้น นะครับ อยากได้อำนาจเข้าไปแดกเงินเดือนเดือนละหลายหมื่นบาท มีอำนาจถ้าได้เป็นรัฐมนตรีรัฐมนตรีก็มีสิทธิ์ที่จะทุจริตคอร์รัปชันมีสิทธิ์ที่จะขายบ้านขายเมืองแดก อย่างที่มันเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเต่านินจาจึงออกมาพูดในเชิงถาม และก็ออกมาจี้ชี้ให้เห็นนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย โดยผมต้องถามว่า ใครขายแผ่นดินไทยให้เขมร มาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันและการที่ไทยขุดหลักเขตแดนไทย เอาเข้าไป ในเขตพื้นที่ไทยนะเพื่อเพิ่มแผ่นดินให้เขมร มันคืออะไร ออกยาตัวไหนครับที่เป็นผู้กระทำ ถ้าจะบอกว่าเรื่องนี้เรื่องจริงหรือเปล่านะฮะ ท่านวีระสมความคิดนักต่อสู้ เพื่อแผ่นดิน และเคยถูกจับในพื้นที่หนองจาน ทั้งที่เป็นเขตประเทศไทยครับติดคุกตั้งหลายปีในแผ่นดินเขมร และหนองจานแห่งนี้ในอดีตนะครับ ผมเคยเข้าไปในพื้นที่ไปทำข่าวนี่แหละฮะ เป็นเด็กฝึกหัดงานเนี่ย ครั้งที่เขมรแตก ก็ต้องยอมรับว่าตรงนี้ผืนแผ่นดินไทย นะเมื่อเข้ามาเสร็จประเทศไทยก็จะผลักดันกลับแต่ทาง UN ครับ ได้เข้ามาขอร้อง ให้ใช้พื้นแผ่นดินไทยตรงนี้เป็นค่ายอพยพ และในหลวงราชินีของเราก็ทรงเสด็จให้ความช่วยเหลือดูแลอย่างดี นะครับแต่พอเสร็จสิ้น ไม่มีการย้ายกลับแล้วก็เกิดเป็นปัญหามาเท่าทุกวันนี้ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยท่านวีระสมความคิดท่านได้ออกมาพูด แล้วก็ยืนยัน ช็อกเขาบอกเขมรทำลายหลัก72นะ หลักเขตนะ72ส่วนหลัก73มีการย้ายจุดปักกินแดนไทยเฉยเลยนะเห็นไหม มีการย้ายจุด โยกย้ายเข้ามาในผืนแผ่นดินไทยครับ แล้วถามว่าทหารไทยถามว่าเจ้าที่ไทยไม่รู้หรือรู้ครับ แต่แม่งไม่ทำเหี้ยอะไรกัน เพราะอะไรเพราะมันแดกยัดหาด้วยกันมีการขายชาติครับ ตรงนี้ต้องพูดอย่างชัดเจนเลยครับว่ามีการขายชาติดังนั้นณเวลานี้จึงทำให้คนไทยเริ่มน้อยใจทหารน้อยใจรัฐบาล และระวังนะครับ จุดนี้จะนำไปสู่อะไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ในขณะนี้เรามาดูครับว่ามีการจับสัญญาณชัดๆกลุ่มคนไทยขายชาตินำโดยนักการเมือง เจ้าหน้าที่รัฐ นะหลายหน่วยงาน ไม่เว้นแม้กระทั่งทหารบางคนข้าราชการกรมการปกครองศุลกากรตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจภูธรนะ พากันแดกบ้านแดกเมืองแดกประเทศกันทั้งโคตร นะครับ ทำให้คนดีๆเขาเสียหายนะฮะ นะยิ่งขุดก็ยิ่งเจอตรงนี้ต้องยอมรับความจริงครับณเวลานี้เขากำลังขุดอยู่นะครับไม่ใช่ผมพูดคนเดียว งานนี้พูดกันตามความเป็นจริง ต้องกราบนะ จากความเป็นจริงเลยครับพี่น้อง ต้องกราบขอบพระคุณอดีตนายกรัฐมนตรีคือคุณอุ๊งอิ๊งหรือแพทองธาร ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสุดซึ้งด้วยซ้ำไป ถามว่าทำไม ถ้าณวันนั้นอุ๊งอิ๊งไม่คุยกับไอ้ฮุนเซนแล้วเกิดขัดคอกันไอ้ฮุนเซนเอาเรื่องออกมาแฉ แล้วก็บานปลายจนมีการ ไปร้องศาลปกครองถอดถอนนายกรัฐมนตรีนะแล้วในที่สุดก็เกิดการสู้รบกันขึ้นตามแนวชายแดน โดยไอ้ฮุนเซนสั่งยิงประเทศไทยก่อนนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดการสู้รบกันขึ้นนะครับ วันนี้นะคนไทยทั้งประเทศ ถ้าวันนั้นไม่รบกัน วันนั้นอุ๊งอิ๊งไม่คุยแล้วขัดคอกับฮุนเซน ไม่เกิดการสู้รบวันนี้คนไทยทั้งประเทศจะไม่มีใครรู้เลยว่า ประเทศไทยถูกตัดขาดถูกตัดขายให้กับเขมรมาเป็นเวลาอย่างยาวนาน นะ ค่อน 100 ปีนะครับ40 ปี 50 ปีค่อน 100 ปี ที่ประเทศไทยถูกตัดขาด ก็อย่างบ้านหนองจานกี่ปีฮะ 40-50 ปีนะครับ และเป็นจำนวนมากนะหากวันนั้นไม่มีการรบที่กล้าหาญ อย่างท่านแม่ทัพภาคที่สอง เป็นหัวหอกเราก็ไม่รู้อีกว่าแนวชายแดนไทยจริงๆมันอยู่ตรงไหน แนวชายแดนไทยถูกนักการเมืองนายทุนข้าราชการทหารนะขายแดกกันตลอดแนวไปแล้วเรียบร้อย มันถึงน่าแปลกใจว่าทำไมที่ตาเมือนธม นะในครั้งที่ยังไม่มีการสู้รบนะ ทำไมที่ปราสาทตาเมืองธมจึงต้องมีทหารเขมรขึ้นมาร่วมกับทหารไทยในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย ก็ไหนบอกว่านี่คือแผ่นดินไทยไง ถ้าแผ่นดินไทยไอ้เขมรมาอยู่ทำส้นตีนอะไรมึงให้มาทำไมกองทัพรัฐบาลกูถามหน่อย และมาวันนี้จึงกระจ่างว่าอ๋อแท้จริงแล้วตอนนั้นมึงขายอาณาเขตตรงนี้ให้เขมรแดกเงินกันไปเรียบร้อยเขมรมันถึงกล้าขึ้นมาไงครับ และคนไทยก็ไม่กล้าทำอะไร นะครับ เพราะว่า ความชั่วช้าสามานนะ ขนาดขายประเทศชาติแดกยัดหากันได้ครับ นะ นี่คือความอัปยศนะครับที่มันเกิดขึ้น และมาวันนี้ ทางด้านกองทัพภาคที่1อันนี้ผมพูดเต็มปากเต็มคำเลยนะครับ ไม่ได้ไปกล่าวหาว่าท่านเลวท่านชั่ว แต่ผมพูดให้ฟัง ว่าพฤติกรรมของพวกท่าน ในสายตาประชาชนที่เขามองณเวลานี้แหละครับ ไอ้ที่เขาลงพื้นที่ไปให้กำลังใจไปอะไรต่อมีอะไรเนี่ยจนถอดใจและมีการปิดครัวที่จะช่วยทหาร นั่นแสดงว่าประชาชนคนไทยเริ่มรู้แล้วครับว่าเฮ้ยกูถูกแหกตานี่ว่านะครับ เพราะทางกองทัพภาคที่1ไม่กล้าขยับมาก เพราะว่า17จุดตามแนวชายแดนทั้งหมดแล้ว ยิ่งค้นก็ยิ่งเจอ นะ <coughs> ยิ่งเจอว่า มีบ่อนของใครบ้าง แล้วมีใครบ้างที่ไปร่วม ถึงขนาดนายทหารบางคนบอกว่า ในเมื่อมีการลุกล้ำแผ่นดินไทยในการสร้างคาสิโน งั้นเราเอามาใช้ประโยชน์ร่วมกันดีไหมใช้คำว่าใช้ประโยชน์ร่วมกันดีไหม นั่นก็แสดงว่าเป็นการโยนหินถามทางเฮ้ยกูไม่อยากให้ทุบ เพราะของกูไง อัปรีไหมล่ะครับ นะ จากการที่ยิ่งคุยยิ่งเจอเนี่ยนะ จึงทำให้พยายามกีดกันคนไทยไม่ให้เข้าใกล้ครับ เข้าใกล้หลักเขตแดนเพราะกลัวจะรู้ความจริงว่ามีการขุดยกโยกย้ายหลักเขตเอาเข้ามาในประเทศไทยหลายสิบกิโลเมตรนั่นคือหลักเขตที่73ครับ นะหลักเขตที่73จึงให้ทหารพยายามกีดกันคนไทยแต่เขมรเข้ามาได้ จนมีคนหัวหมาปัญญาควายในรัฐบาลนี้ เสนอว่า ให้สร้างบ้านให้เขมร ดีไหม นะด้วยงบประมาณไทย นั่นคือความอัปรีจังไรครับ แล้วเห็นท่าแท้แล้วหรือยังว่าแม้แต่วินาทีนี้ ก็ยังพยายามหาทางแดกบ้านแดกเมืองกันอยู่เพราะสิ่งที่หมกเม็ดไว้คือบ่อนคาสิโน แหล่งอาชญากรรม แหล่งยาเสพติดแหล่งค้ามนุษย์ค้าของเถื่อนที่ผิดกฎหมาย มาเฟียอาวุธสงคราม ที่มีทั้งข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐและทหารบางส่วนควบคุมพื้นที่ทำมาหาแดกร่วมกับเขมรครับ